สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปของครูต้านะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับ แต่ว่าเราเข้ามาเหมือนประชาชนทั่วไปนะครับ ผมก็เข้ามารับชมการสอบในสนามนะครับ ซึ่งมีนักเรียนมาด้วยวันนี้นะครับ ก็ ให้ภาพบรรยายเลยแล้วกันนะครับ เทปนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากมายนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปดีๆนะครับผม
ถ้าวงเล็บมัน มันแคบ มันไม่สามารถที่จะแบบว่าเลี้ยวปุ๊บ แล้วเข้าซองเลย มันไม่ได้
ไม่สามารถตั้งทางนี้ได้ ต้องเอาเท่าที่เขา ดูวิธีการที่เขา
ค่ะ
มันทำได้แค่นั้นแหละ มันทำได้แค่บริเวณนั้น
ไม่ แต่บางคันเมื่อเห็นเขาเดินหน้าไป แล้วก็ถอยมาตรงนี้นะคะ คือมันสามารถทำได้อะค่ะ
เอาเอา เอาที่เราทำได้
ค่ะ เขาบอกว่าเดินหน้าไป แล้วก็ถอยมาตรงนี้ได้ แล้วก็ค่อยเข้า ถ้าอย่างเงี้ยมัน มันจะแคบเกินการที่จะชิดซ้ายมัน มันยาก ถ้ายังไม่ถึงเซ็นเซอร์สามารถถอยได้ค่ะ
เขาจะถอยอีกครั้ง
ค่ะ
อ๋อดีดีดี
ทวนนะคะทวนถอย โอเค ตรงเลย ตรงนี้เขาจะไม่ให้หยุดแล้วค่ะ เขาจะให้ไหลไปเรื่อย ๆ
เกือบไม่ผ่าน
เฉียดนิดเดียวก็ คือเนี่ยมันจะยากตรงที่เราไม่เห็นล้อของเราเอง
มองขนานด้านซ้ายทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ผ่าน ไม่เหยียบเห็นไหม
ไม่เหยียบ
จำไว้เลยนะ
ไม่เหยียบตั้งแต่ ตอนแรกเขา
อ่า
เขาตั้งมาเหยียบนะ แต่คราวนี้เขาออก
นิดเดียวเอง
ค่ะ
มันนิดเดียวเองนะเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าเป็นตาคนก็ให้แล้วค่ะ แต่นี่มันเซ็นเซอร์ มันก็เลยยากนิดนึง คุณต้าว่าตอนที่เลี้ยวมาเนี่ย ควรจะชิดข้างนู้นหรือจะชิดข้างนี้
อยู่เหมือนเขาถูกต้องเลย
คุณเขาถูกต้องเลย
ใช่ เราจะเดินหน้าหักหักไปทางขวาได้ก็ต่อเมื่อถึงหัวลูกศร
ค่ะ
หัวลูกศรเห็นไหม
หัวลูกศรค่ะ
เราก็หักไปนู่นเลย
มันจะพอดีใช่ไหม
ใช่
ยัง เออหาที่จอดไว้ก่อนเออเข้ามาในขนส่งมาจอดในขนส่งหาที่จอดก่อนยังไม่ถึงคิว อันนี้ต้องยื่นเลยไหมครับ
ยื่นยื่นที่ที่ที่เขาอะค่ะเอาบัตรประชาชนยื่นน้องเซ็นชื่อที่สมุดก่อนเหมือนเดิมนะ
เซ็นแล้ว
เออ
ให้ถอยตั้งหลักได้
ถอยได้ค่ะจนกว่าจะเข้าไปถึงจะไม่ได้ คล่อมขึ้นเข้าเนี่ยตรงเนี้ยล้อต้องหมุนตลอดค่อยๆปล่อยปล่อยเบรกไม่ต้องคันเร่งเลย เลยไปก่อนอันนี้เรามาจากอินขวาไอ้ยอินซ้าย
อันนี้แหละก่อนที่จะถอยให้ดูก่อน จำไว้ว่าอย่าถอยเลย
อย่าถอยเลย
ดูก่อน ถ้ามันคิดว่าผ่าน
ว่า
ซ้ายขวาโอเค ถอยได้ ถอยเรื่อยๆได้
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าถ้ามุมแคบต้องแก้นิดๆหน่อยๆ อย่าลืม ถ้าคิดว่ามองแล้วว่าปลอดภัย ถอยได้เลย แต่ถ้ามองแล้วไม่ใช่ให้แก้นิดหน่อย อย่าไปหมุนเยอะ
แก้แก้ก่อนถอย
ใช่ อย่าไปหมุนเยอะ ถ้าเรามาแก้ในระหว่างมันจะลำบาก มันจะไม่รอด
อันนี้ผ่านแล้วแหละไม่ชน
ก็ยังต้องเดินหน้าผ่านไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดินหน้าผ่านอีกรอบหนึ่ง
เห็นไหมไฟเขียวขึ้น อันนี้ไฟเขียวขึ้นนะถือว่าผ่าน ไฟเขียวอยู่ตรง ตรงนี้
เข้าไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปสแตมป์ตรงที่หลัง เพื่อจะเข้าอันที่ สาม คือแบบว่าการสแตมป์เนี่ยค่ะ มันจะให้เราทำท่านั้นน่ะไม่เกิน สามสิบ เอ๊ย ส เท่าไรอะ มันจะมีนาที สาม สามร้อย วินาที หรืออะไร มันจะถอยหลังไปเรื่อย
พูดง่ายว่าไม่มีการนับ
ๆ ค่ะ เลข ตัวเลขมันจะถอยหลังไปเรื่อย ๆ
ไปรอบแรกก็มาตั้งใหม่
อย่างนี้ มันก็น้อยไปนะคะ มันน้อย
แต่เขาก็ยังใช้หลักสูตรถอยหลังยื่นเข้าไปก็ใช้ก็โอเคอยู่ ที่ว่ายื่นไปแล้วให้ดูอะไรดูล้อหลังด้านขวา ด้านขวายังไม่ยังไม่เข้าในเส้นเหลือง
ใช่
อันนี้ยากแต่ก็มีนิดเดียวที่เขาจะต้องเดินหน้าหักซ้ายเข้าไป
อืม เขาเก่งเขาเดินหน้า
อืม
แต่ว่ากระจก
อะไรแบบ ค่อยก็รอแล้ว
รถยังยังไม่ขนานเลย
เดี๋ยวเราก่อน
คือไฟเขียวไม่ขึ้นก็หมายถึงยังไม่ผ่าน เนี่ยจังหวะเนี้ยจังหวะควรที่จะดึงหน้าเข้าไปทางซ้าย
มันจะต้องต้องใส่ ต้อง ต้องใส่สูตร
ไม่ผ่าน หมดเวลา
ต้องใส่ตัวขึ้นสีเหลือง
อันนี้ใช้เวลาเยอะไปนะครับ ไม่ผ่านนะครับ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ มาด้วยหัวใจที่ยังเป็นครูต้าคนเดิม ขอแรงใจเสริมในวันที่เริ่มต้นใหม่ ข้างฝาห้องใจ จดชื่อครูต้าคนเดิม ฝากกดติดตามคลิปถัดไปด้วยนะครับ